สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มาพบข้อกับสาวขนห้วยยางอีกแล้วมื้อนี้มื้อนี้สาวขนสิพาไปเบิ่งสวนแตงของพ่อแล้วก็สาวขนสิมาปล่อยงัวเลยเนาะปล่อยงัวออกแต่คอก ไปเบิ่งไปชมสวนแตงของพ่อสาวขนเลย ตอนนี้สาวขนก็กำลังย่างเนาะพ่อแม่พี่น้อง กำลังสิฮอดสวนแตงของพ่อสาวขนแล้ว บ่ฮู้ว่าสิงามหรือบ่งามสาวขนก็บ่ได้สู่ออกมานาเนาะ ไปเบิ่งนำกัน ตอนนี้ หมากแตงของพ่อสาวขน แตงของพ่อสาวขนกำลังหมาก กำลังเป็นหมากน้อยๆนี่นะพ่อแม่พี่น้อง สาวขนฝากช่อง YouTube ในเด้อพ่อแม่พี่น้องสาวขนเฮ็ดช่อง YouTube ใหม่ ฝากเป็นกำลังใจให้สาวขนในเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีแต่กลางไม้เนาะ อันนี้ก็คือซีเมนต์แบบบ่อนฮดพอเอาน้ำมาแต่นองไปสิแล้วก็มาถอกใส่สังกะสีแล้วก็ลงกระพูยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ส่วนของพ่อสาวขนก็สิบ่ใหญ่ปานใด แบบปลูกกินหั้นนะพ่อแม่พี่น้องบ่ได้ปลูกขายเนาะ กำลังมาก แล้วก็มาข้างนี้ก็สิมีสวนผักเนาะ ผักของพ่อสาวขน พ่อสาวขนฮดกับ น้องสาวขน พอพ่อสาวขนนอนนาเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเลยปลูก ผักกินเองจังบ่ได้ซื้อปลอดสารพิษพ่อแม่พี่น้อง หมักแตงเพิ่นก็กำลังมาก แต่ปีนี้หมักแตงพอสาวขนบ่งามปานใด หมากก็บ่ค่อยงามเนาะ แต่ผักพอสาวขนงาม สวนแตงของพ่อสาวขนก็สิส่ำนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง เป็นเป็นไร่นาแบบน้อยๆ เพิ่นมันใกล้แคมป์หนองเพิ่นก็เลยเฮ็ดสวนแตงใส่ หลังจากที่เบิ่งสวนแตงแล้วสาวขนก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปปล่อยงัวเนาะบัดนี้เนาะสาวขนสิไปปล่อยงัวออกแต่คอก เพราะว่าสวยเลย อยู่นาสาวขนก็สิมีต้นหมากฮุ่ง และก็ ต้นดอกแค หัวสีไคเนาะพ่อแม่พี่น้อง หัวสีไคหรือว่าตะไคร้ แล้วก็สิมีหนองน้ำเนาะอยู่นาสาวขน อันนี้ก็สิเป็นเถียงสาวขนแต่มันส่องตะเว็นบ่อยากเห็นคัก งัวสาวขนกำลังสิออกแต่คอกเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้สาวขนก็ไขประตูให้งัวออกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง งัวเพิ่นซ้ายแล้วเพิ่นก็รู้จักเพิ่นอยากออก สาวขนก็สิไปไล่งัวออกแต่สวนเนาะ อยู่นาสาวขนก็สิมีกอหน่อไม้พร้อมพ่อแม่พี่น้อง แต่เพิ่นบ่ได้ออกเนาะ มันแห้งฝนบ่ตกเลยบ่ออก ก็สิมีน้ำสร้างพร้อม แต่ก็สิเป็นอิ่วเอาพ่อแม่พี่น้อง อยู่เถียงนาสาวขนก็สิมีแบ้พร้อมเนาะ แบ้สาวขนมีแปดโตวพ่อแม่พี่น้อง พอดีเป็นตาแพง <laughs> ตอนนี้สาวขนก็ย่างไปไล่งัวเนาะ ไล่งัวออกแต่สวน เพราะว่าเอาไว้ให้งัวโตที่ผูกกินพ่อแม่พี่น้องเพืองค่ะ ตัวนี้มันก็สิไปหากินอยู่ป่า กินหญ้า ออกแม่ออกแม่ ออกแม่ออกแม่ เพิ่นก็ย่างออกแหล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นเคยออกเพิ่นบ่ยาก ตัวนี้สิเป็นงัวเถิกสาวขนต้องผูกไว้เนาะ ย้านมันไปนำตัวแม่ อยู่นาสาวขนก็สิมีเป็ดมีไก่เนาะ แต่มื้อนี้มันไปหากินอยู่แถวโคก เลยเห็นน้อยมื้อนี้ ปกติก็สิหลายกว่านี้เป็ดสาวขนกะ สาวขนก็กำลังย่างสิไปผูกงัวเนาะพ่อแม่พี่น้อง อยู่นาสาวขนมีควายพร้อมสองโตว ควายอยู่นาสาวขนก็สิมีสองโตว โตวแม่กับโตวลูกมันเนาะ ตัวนี้ก็สิเป็นลูกน้อยมันเนาะพ่อแม่พี่น้อง ควายน้อยของสาวขน มันย้านสาวขน อยู่นาสาวขนก็สิมีหัวสิไคหลายหลายพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่สาวขนปลูกเนาะ แต่บ่ได้ขาย เขาบ่ซื้อพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้สาวขนก็ปล่อยงัวแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ปล่อยแบ้ออกแล้ว คลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าผิดพลาดประการใดสาวขนก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้สาวขนแหน่เด้อสาวขนห้วยยาง คลิปนี้ก็ต้องกราบคำว่าสวัสดีสบายดี